มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นนะครับที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ก็ พูดได้ง่ายว่าเขา เอ่อ มีเจ้าบ่าวนะครับทิ้งเจ้าสาว คือออกจาก บ้านของเจ้าสาวไปในช่วงกลางคืนครับบอกว่าจะเป็นนอนที่รีสอร์ทที่ญาติมาครับ และพอตื่นเช้ามาปรากฏว่าหายตัวจ้อยครับฝ่ายเจ้าสาวเองก็เลยต้องเข้าพิธีวิวาห์นะครับ แบบไร้เจ้าบ่าวครับทำให้เธอนี้ระทดระท้อเสียใจเป็นอย่างมาก และก็บอกว่าจริงๆแล้วผู้ชายก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายอุปนิสัยดีพ่อแม่เองก็ ค่อนข้างจะวางใจว่ารักลูกสาวลูกสาวเองก็รักผู้ชายคนนี้มากครับแต่ว่าก็แปลกใจว่าเขาไม่เคยพาไปแนะนำ ญาติของฝ่ายเจ้าบ่าวเลยครับไม่รู้ว่าพ่อแม่หน้าตาเป็นยังไงบ้านบอกว่าอยู่อุดรธานีก็ไม่เคยได้ไปบอกว่าพ่อแม่ติดโควิดไม่สามารถจะไปเยี่ยมได้ครับ ก็เลยเธอเองก็เลยช้ำใจครับ มาวันนี้ครับปรากฏว่ามีข่าวเพิ่มเติมครับอ้าวเราไปดูกันทีนี้ครับเป็นข่าวเพิ่มเติมจากครั้งที่ผ่านมานะครับดูนะฮะ <coughs> เจ้าบ่าวจะว่าอย่างไรนะฮะ เจ้าบ่าวจะว่าอย่างไรครับ ซึ่งผมเองก็สันนิษฐานว่ามีประเด็นเดียวเท่านั้นเองครับประเด็นเดียวที่เจ้าบ่าวจะทิ้งเจ้าสาวก็คือ ไม่สามารถหาค่าสินสอดได้ครับ มีแค่อย่างเดียวนะครับถ้าที่ประสบการณ์ในการรายงานข่าวมานะครับก็คือตกลงมาแล้วเพราะว่าค่าสินสอดนั้นคือเป็นเงินสด สองแสน ทองคำหนักอีกสามบาทก็ตีว่าสามบาทนี่ก็ประมาณสามประมาณ หนึ่งแสน รวมแล้วก็คือ สามแสน บาทครับ ก็น่าจะเป็นจริงอย่างที่ผมว่าครับจ่าสิบเอกโทตื้ออดีตว่าที่เจ้าสาวถึงสิบเอ็ดสายไม่รับครับหลังตัวเองเบี้ยวงานแต่งอ้างสินสอดไม่พอรอเคลียร์สิบเอ็ดพฤษภาคมฝ่ายหญิงลั่นไม่ขอคืนดีด้วยครับ เพราะว่าตัวเองอับอายขนาดนี้นะครับ โดยเมื่อวานนี้เวลาบ่ายสามโมงยี่สิบนาทีครับ ผู้สื่อข่าวมีการรายงานนะครับรายงานความคืบหน้ากรณีที่นางสาวน้ำทิพย์นะครับขอสงวนนามสกุล อายุสี่สิบปีเป็นสาวใหญ่แล้วนะครับเป็นพนักงานโรงงานย่านนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี <coughs> พบรักกับ จ่าสิบเอก นะครับจ่าสิบเอกขอสงวนนามสกุล ซึ่งฝ่ายหญิงบอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็นทหารและก็เป็นบอดี้การ์ดให้แก่นักการเมืองท้องถิ่นด้วย และก็เท่าที่ฟังพูดคุยด้วยก็เชื่อว่าเป็นทหารแต่ว่าเดิมทีนั้นคือสื่อใช้คำว่าอ้างว่าเป็นทหารจ่าสิบเอกครับ ก็ปรากฏว่าเป็นนายทหารเป็นนายทหารพรานนะฮะเป็นทหารพรานจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทางโลกออนไลน์เมื่อประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะมีการตกลงจัดงานมงคลสมรสในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวได้ทำการสู่ขอจากพ่อแม่ฝ่ายหญิงเป็นค่าสินสอด สองแสน บาท ทองรูปพรรณ สาม บาทครับ โดยฝ่ายชายได้จัดเตรียมซุ้มดอกไม้ดนตรีอาหารเครื่องดื่มเองครับ อย่างไรก็ดีครับ เมื่อถึงวันแต่งงานทางเจ้าสาวได้มีการเตรียมงานทั้งพิธีทางศาสนาโต๊ะจีน พร้อมกับเครื่องดื่มจำนวน ห้าสิบ โต๊ะสำหรับเลี้ยงแขกครับ พอถึงเวลาแขกเริ่มเข้ามาในงานนะครับ เจ้าสาวและก็ญาติได้ทำการต้อนรับแขกรอเจ้าบ่าว ก่อนจะพบว่าฝ่ายชายไม่มาร่วมพิธี ติดต่อไปแล้วก็ไม่รับสาย จึงรู้ว่าถูกหลอกให้จัดงานแต่งงานนั้นครับ ดูฮะ ดูสภาพของการแต่งงานที่มีแต่เจ้าสาว แต่ว่าไม่มีเจ้าบ่าวครับ เจ็บปวดมากแค่ไหนครับ ผู้สื่อข่าวเองก็เลยเดินทางลงพื้นที่อำเภอนาดีครับนะฮะแต่ว่าสีหน้าเจ้าสาวไม่ดีครับอำเภอนาดี ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวน้ำทิพย์โดยเจ้าตัวเพิ่งกลับมาจากโรงงานด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองแหม่ก็อย่างว่าคนที่เพิ่งโดนทิ้งงานแต่งงานไปจะให้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสได้ยังไงนะครับ พร้อมระบุว่าวันนี้ฝ่ายชายติดต่อมาทางโทรศัพท์ถึง สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันครับแต่ตนยังเครียดจึงไม่รับครับ นอกจากนี้ยังมีนายกอบต.นาดีที่ทางว่าที่เจ้าบ่าวอ้างว่ารู้จักมาเยี่ยมและพูดคุย เอ่อ พูดคุยฝ่ายชายบอกว่าวันงานติดปัญหาทะเลาะกับแม่ครับ มีปัญหาเรื่องเงินสินสอดไม่พอ เจ้าบ่าวบอกกับนายกอบต.ว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ สถานีตำรวจภูธรนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เมื่อถามถึงอดีตว่าที่เจ้าบ่าวที่ระบุว่าเป็นทหารยศจ่าสิบเอก นางสาวน้ำทิพย์บอกว่าจ่าสิบเอกนี้เป็นทหารพรานอยู่ที่จังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ตนไม่เคยเห็นสวมชุดเครื่องแบบแม้แต่ครั้งเดียวครับ รู้จักกันครั้งแรกผ่านทางเพื่อนแนะนำทางออนไลน์จนมาพบกันครับ ซึ่งฝ่ายชายอ้างว่าพักราชการจากชายแดนก่อนจะมาตกลงเรื่องของงานมงคลสมรสตนและก็ครอบครัวรักและก็วางใจคนรวดเร็วเกินไปและก็ขอให้ฝ่ายชายช่วยเรื่องค่าเตรียมงานด้วยครับ ต้องการให้นายเอกมารับผิดชอบทั้งหมด ส่วนถ้าถ้าเผื่อมาขอโทษยืนยันว่าจะไม่ขอคืนดีด้วยคุณพ่อบอกว่าไม่เอาแล้วคุณแม่ก็บอกว่าไม่เอาแล้ว เราถูกแหลบเอ่อเราถูกหลอกครับแบบงงๆอยู่ครับมันก็เป็นงงๆเหมือนกับเอ่อ ทางด้านหนุ่ยอำพลลำพูนครับมันก็ยังงงๆอยู่ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่นิสัยดีครับทำให้ทุกคนรักไม่คิดว่าจะทำแบบนี้กับเราได้ลงคอนี่นางสาวน้ำทิพย์พูดน้ำเสียงด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยครับ จากนั้นผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพบกับพันตำรวจเอกสมภารสุขสำราญนะครับผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรนาดีจังหวัดปราจีนบุรีได้รับการเปิดเผยบอกว่าเรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกยุทธภูมิธำรงธรรมนะครับพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรนาดีได้รับแจ้งเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วโดยฝ่ายเจ้าสาวมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วแต่ไม่มีความผิดกฎหมายในทางอาญาส่วนทางแพ่งคู่กรณีสามารถพูดคุยตกลงกันได้เป็นคดีทางแพ่งครับนะฮะส่วนทางอาญาไม่มีความผิดแต่ประการใดอันนี้ก็คือทางด้านว่าที่เจ้าสาวนะฮะนางสาวน้ำทิพย์อายุสี่สิบปีนะฮะเป็นสาวโรงงานอยู่ที่จังหวัด อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับเธอบอกว่า ทางฝ่ายชายนี้โทรมาติดต่อแล้วถึงสิบเอ็ดครั้งด้วยกันแต่ว่าเธอไม่รับสายยังเครียดอยู่และก็ยืนยันว่าวันนี้นะส่วนพรุ่งนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งวันนี้นี่ยืนยันว่า จะไม่ขอคืนดีด้วยเพราะว่าฝ่าย <coughs> ฝ่ายพ่อแม่ก็ไม่ขอคืนดีนะครับฝ่ายแม่เองก็ไม่ขอคืนดีด้วยนะครับเพราะว่า ทำเราเจ็บแสบมากเหมือนกันครับครับเป็นความรักที่ไม่ลงตัวเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีความรักที่ลงตัวมาฝากครับนะฮะวันนี้วันศุกร์ต้องมีเรื่องราวทิ้งท้ายด้วยความสุขเล็กน้อยนะครับ ไปถึงท่านด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการครับถ้าเผื่อใครนะครับมีรถแล้วนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ ทั้งสามสาขาครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับและก็รวมไปถึงทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยและก็รวมไปถึงการจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอย หลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนะครับและก็ยังให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไปได้เลยนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนครับคุณกัญญาเองก็ย้ำ จะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องยกให้ถาวรยางยนต์ครับ <coughs> ส่วน Easy นะครับผู้ที่ มีรถและอยากจะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์ครับเลือกเติม Easy ครับเป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอ <coughs> ลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับนะครับ นี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกสามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาหรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ ซี บี เอ็น ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็ร้านรุทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy ใช้ง่ายสบายใจสินค้าไทยคุณภาพส่ง